จะ่ใไมจีบปมัก็มาขึ้จ <concealed> ah ังไกลเนาะม้นันมัก็มา <s> ่างถ้ายขับวับกเขนาดสีเนาะก็พิ่ารณาน้าไเนาะม่ได้ลายหนอมมันมันสั่นโตอนนี้ครัเป็นยีสั่นีสั่นสองสองคับที่าเขาะจอดได้ขนานี้นตอนนี้นะก่อนกินก็ได้ก่อนนคุณแมราเห็ดะเลย่ต้นนันี่ต้นยังยังยาขนานแล้วจะสุเสียดอืจังนี จาทมอะไรไมาอย้่ดีหเป่ามาสอนเราก็สบายมาเสียดูอย่านี่น่ดีบนห่อยนะปืนตั้จัมปัสานข้างนีอยู่ทางใช่ไหมปืนจัมปสาอันนี้ไม่ทางจับคนเดียวกนัถูกนะไม่หอดีดีแตว่าต้องจันนพี่งานไี่งานเลยยังไม่ใช่เลยไมหปตายปุ๊กนะยังไม่ใุคน้ชงทำใจจ้ะนี่วางนี่นี่บ่างไไปจะางอะไรของชางมาอะ้รทำรูนี้เนี่ยไมบำดีสิเราไปดูเส้นหนึ่งการนำเข้านาทำเดียการนำนี้พอเราำได้ได้ยังเดี ที่นั่งที่นได้เล้นะฮะว่าอย่างวันอยงเีด้วเออนี่ครบนีครับนี่ตรงตรงนี้ตรงบายดีพี่น้องมีนุ่มมอล่าผ่ากันมาเนี่ยคับมัดผูเสารน้พี่น้องมาเจิงอีกจุดหนึ่งของประเทศลาวเนาะพี่น้องมัดผู้เสารเนาะพี่น้องเนาะบอลนุ่มมากกันมี้นมหาไมพอเป็นเนาะเป็นตอนนี้เราก็หอนมาตึงล่เนาะพี่น้องทีมากาบผ่า พอเนะที <Med ic> ่ actually, ้องมีเช <laughs> <which> in <laughs> no ่งเป็นวานล้ายดอกไม้ดอกตออ่งเงี้ยที่เองหาองไงที่ชุดด้วยเป็นบุญตายที่เราขึ้นเนาะขึ้นเนาะันกูกูเขียวมึงหมอ่าบวครีข้ามากครับสีขึ้นเนาะเป็นทางแดดต้องสีขึ้นด้วกันเนาะครับต้องเบาหนุ่มเนาะทีทางแรกก้วางครับทางับมิดเลยนะ เออจริงยังอี่เดียวเต้นหน้ท่ายบงหัวเนาะแต่ันี้เนาะพาองเงเออี๋ยวเฮามาดียนทายอยู่ที่กันเนาะวันนี้จังหายซื่อทายหายเนาะ งา้ชุดแล้วนี่งอ้าชุดเดีพี่นอ้องกวางชุดซ้ายหัซ้ายใตพี่น้องเลยมาพูสลปากเซ่พี่นอ้นนองเส่ขวาวะฮึนโอ้นี่เลยขวา้านี่ขวา,เ,ขวาเห็นไหขัวาพี่นอ้องมตัวเมื่องเซวัวเมื่อด้วยพี่นอ้องเลย

มเีเป็นเพื่อนายก็ต่อปูนพี it, huh? linen, ่ดูพี่เร <MA> ื่อเนาะวันนี้เนาะออกเป็นขันเป็นขันไว้เข่าเอาเหาซื้อป่ะตอนนี้ห้าสิหายไปจุดอื่นแน้วพูนสิหายมาพูนด้วย ใครที่เห็นผ่าองค์นี้น้อยนี่แม่นผู้เลอยเลยออยู่นี่วัตถุเสนาน,น,นับผ่าเวเอรงไหนเจ้าองใครนับได้ถ้ามีเทา่าเทเขนได้ขึ้นที่รอเนี่เขาปิดเดี๋ยนะ,นะถลาายัางไงให,ห้เขาซื้อเสนา เป็าบมีเาโอ้ย oh ้าอยากนเหือ้าอยากิดอยู่แ like ล้่บงบ้ายนตังมีเดยาจะิกายเตีไรหนเาบ ผูอุปธรรมเนาะอปะจางแหละเนาะพี่น้องจะลึกไปอีกนาะมาลูเนาะพี่น้องน้ก็มีคนร้ายเนาะพี่น้องเลยก็มีโดนเนาะ ทางยงคนาจอ้อมยู่ี่ง่าชุด่าขึ้นก็มานั่งถ่ายยงนี้เลยเนาะเพ็นเมยเพเ่็นไหนเพ็นเนาเอืออนอาณาธางยังมาขึ้นแม่น่าเขาไปอรือวะนี่เนาะ หลาะเข้าไปนะตอนถ้ายืนเนี่ยคือบุเห็นเนาะมันเป็นแม่นาเลยว่าเมื่อกว่าแม่นบอกว่าดีป็น กินดีทัง้งหลยลองกินดี่ทางลงนะคำเนี่ยนี่คำมุงปลายเหลือมามา่มาพ่อตาเนี้เป็นผักเกี่ยวทั้งหลายขึ้นไปถึงวันนี้ไตีไปดิ การจนาบุด yeah. ีเ <tr> นี่ยสั่กันนาว่าธรรมแวลงกอ้ยทนจะบเสาเล็กลงกท่านจะลุกงละนเดทขียว๋ยเอ้จวานบลายดีจะเน่ยไปสะกีท่นจะไปหาไก่หันแม่ก็เอ้ยมันเป็นรักคัขึนกอนหอยดีทีเดียวเลอืเขาขึ้นยางลูกทางหลัทกะไรทั้งกะ นี่ทางเา,า่น่รองอะับทางลทางบุนี่ะระ่หนอีกนะนเนาะตอนนี้ห้าพากันสียางลงกับพี่้องเลยรันมาขี่รถขึ้นมา,ถถมาตอนโด้ห้ามสียางพาก,กันยางลงเนาะต้องหองเลอทังดวงัง

นี่คือก้องูกระดังข้ามมีดทำนี่จะขับไปบนสัมยางงางลุงพี่าวข้างลุงพี่พดว่าทำตัวนี้คือข้ยเห็ดใหม่ไว้ทางรัดนี ข้า้ายางนี่คือก็เห็ดใหม่เนาะเน้อยยังมีใหม่หนึงก่อนก็สมบูรณ์ตอนนี้จึงมาเข้ากับผ่าเดือบดอยพี่น้องข้ากันยางโกเน้อยุขาอ่ะคุณวะข้ากันยื้อนานตู้บอกง่ายๆยันยื้อนาน ทั้งรานกับม่เว้เยท่นไปวันนู้จะมาซักหนี่แห้งสนาดเลยเห็นก็ถ่ายเออเศาเฮือกอ่วะพักทึงซ้มเถื่อจังหอนั่สันตั้งเองว่ะเฮ้ยว้า แล้วมันต่างเองง่ะพุติกาจมตัวหนิกอนออบอลนามตนโดกันกเหตุเขาก็เวทกันได้บอลมันตนดดกบบเฮงขาดไปฮะฮะน่ะมันกระลดดกาะเทาก็เหตุกายเท่งก็เป็นหูจะอกาะจะออกลูกยังอย่างไตน้ำหนักผื่นเฮงขาดกับบะพีชชางพีเพื่น ต mm ัง hmm. พ uh. ีตังพีรอปีศาจอครับโหรอไเป็นยังมีบางมีบางมีบางเที่งผู้ร่มแหงอีดีอยู่เที่งนะอ ใช่สันสนเไม่งติง๊กตอกกันเนาะพักเลยอ๋อไม่ขึ้นย่หลัวขึ้นอย่หลบอ๋อ,อนุกนะฮะกูระยองอข้พม่ปไหนวนเนี่ย <c oughs> โอ้โ,โ,อโข,อขึ้นมากระทุนมั่งด้เนาะ สายคาลุบี่เจ๊สายวัวก็สาลเปี่ยใจบอสเดวใช่ไวจ้าของคอเพกค่ะคอเพรจังพวกโจด่ะ้เยวเิ่์ดอ้นสูแล้วก็เพ่ผู้น้ำควานเพลงกับแมน่นอจทใ่เป็นไมก่นนะ ก็เห็ดสันสันเนาะนี่ก็เป็นเห็ดแบบอู้วันเหงสันเยอมายังนีอันนี้ผู้งนี้นะพี่เด็กพี่เด็เลย้นไหกันน่าวกันเดือนนี้น่นอีกล้หอนี่แตกแลวยพราะว่ามันบอกมันขี้เนี่ยเป็นกีดิน

สีขึ้นวะเนี่สีขึ้นมาได้สิร้องเดี่จะเห็นหลอดไฟกูจะงานข้างคนนี้กูกูเห็นดอดระยะสายรถยู่ผูยู่ผู้สนไปร้องเสือ พอ้าไปกูเป็นคนขับรถลเกือบบุหรเลยว่าสั่นยุบเหมือนถมีดมูตาข้างน้แตมดูตกตกัาจักพานตีพอแล้วอีกแเ้วใส่ได้อีคภาพแบบนี้ได้ไหมร่มหัวยลงฮองกันละอีแล้วเงยที่สองไปอีกภาพเป็นนะพอ ที่สามาติดไปเพื่อดีโนเลอรแล้อีฟอกไข่ไปกลกีกสองข้อสองิศน้มาพิถทางขาไมมันอยู่เมงไทยเขาไาเขาลเล่กันจะรวดทีอีอาเด็กย่รล้เขาเนาะแรงทางเวียนจะไม่ดิ Cái đứa Biết là lại vào bên đi Thì sao lại khuyến cái mà tập nỉ nó <laughs> Hết căn đại ư Có ก็เห็ดไม่หน่อเพราะแนวเบิรงมันยังใหม่เฮ้ยยังเกบก้วบอกว่าอยู่เออดีค่นอยอยู่นี่เนาะใสไปหนึ่งลงกพอแห้งมันเป็สื่อของกิน้วมึงไปมึงไปเิเป็นงานนี้ไปจะเปลงถางไม้พี่เนาะ

ตัวมันยาวเหอหนังยงเกียวเหนะม่งที่ะเนะองด้า yup. <c bio> ิดนบงนจิดงเสียอยางไรเป็นนะมี้ำ้ำแงมาอย่างยวนะคำว่าแหงราะไร่ว่าแหงราไรเนาะตอนนี้ส้โมเพที่นองถ้าสียางไปยี่ห้อนี่เพื่น แค่หน่ะเนี่ยืต้นีปะมงองต้งนี่พอ้าอยากเห็นนี่นะตอนท้างเป็นแ่อะไรนะนับแม่เฮื่อถ้าอดเครื่องแม่้งโง่เกเป็นน้ำเยูขึนว่ะ นี่แหละเฮื่อนวัดธรรมแบบนี้ได้เฮื่อนกูียใคม้งเข็นวัดธรรมเนี่ยนี่แหละขนาดเท่าไรวะสองร้อยหรือสามร้อยปะบ่อรบ่อไหีผักไหมเห็ดแบบนี้ด้วยจะหน่อยที่ดินแ้วากเนายาเลยตายตาเากตเกาโอ้นี่เอบมจ้เา สูตรหลายนึงเลยบ่พอ TikTok เห็นติว่าอันเอนั้นที่ขึ้นนะครับพออยู่เซาสั้นเป็นซะให้อยู่ tất cả những thang nhau, hết ánh nắng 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 nắng

สาวหาเหรอลืออะไรที่สาวผิดนวมงนังนน่งพักมาแล้วเกินนั่นนะพี่เกินนั่นนะเกินขั้วนักมานักถ่ายแล้วไม่ใช่ท,ที่มีเหตุเลยงอมีบ่บาเดีย่อให้ท่ากอไปจะตายว่อ รอี่นยะใส่ยางดียหั่าีงเอนเที่ยนถึงแล้วที่ไม้พี่เนาะนั่งอีเจ้านีบฮื่เจ้า,หาไหนตอนนี้ถึงที่ไม้เรียบร้อยพี่เนานะปกติดีปกติดีคุน <c oughs> สามมู่ไปเองคำคำจงพูกระไรอ่ะขอจบคลิปว้เพียงสำนีพี่นอ่ะขอการคำวัสสบายดีสวัสดีไปแล้วพี่นอ่ะ